รีวิวแล้วนี่วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดไดโนมาสเตอร์ อันนี้เอ็นคิโลอันนี้ อาเมชิซอรัส เอ็นคิโลซอรัส ไอเซราท็อป ไอเซราท็อป วิสาน้ำแข็ง ตูขาวพิระเบิด เออ การ์ดฟอสซิล ยูทาแรปเตอร์ อาโนทอรัส เอนคิโลซอรัส ไอซีริส มาซอรัส พิศาจน้ำแข็ง ท็อปทาอีฟ
มั่วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มั่ว
เหรอ อืม เก่งจัง ทำไมต้องเพ่งขนาดนั้นล่ะลูก
หืม
อืม มันคืออะไรอ่ะ กินพืชหรือว่ากินสัตว์
กินพืช
เหรอ มันชื่ออะไรคะ
ท็อปทาอีฟ
อ๋อเหรอ
กระดูกไดโนเสาร์
จบหรือยัง
เออ ดูท่าแรปเตอร์ที่ใส่น้ำแข็ง ชินีบ ทีนี้ก็ทีเล็ก อันนี้ก็ เออ ครับ ขอบคุณครับ
เก่งจังเลย
บ๊ายบาย
ยิ้มด้วย